สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินนะคะจะมาแชร์วิธีการผสม หรือปรุงนะคะ ปรุงดินปลูกไฮเดรนเยียนะ ว่าเขามีวิธีการ ผสมดินปลูกไฮเดรนเยียสีฟ้านะคะ คลิปนี้จะเป็นการ ผสมดินปลูกไฮเดรนเยียสีฟ้านะคะว่า เขามี วัสดุ อะไรบ้างนะคะในการปลูกไฮเดรนเยียสีฟ้า แล้วก็ บอก ปุ๋ยนะคะ ว่าใช้ปุ๋ยอะไร ไฮเดรนเยียของเราถึงจะเป็นสีฟ้านะคะเดี๋ยวเราก็ ไปดูวัสดุ อุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะไปกัน ค่ะเราก็จะมาเริ่มจากอุปกรณ์กันก่อนเนาะก็จะมี ตัวกระมังนะคะที่ใช้ในการผสมดินปลูกเนาะแล้วก็มีกระถาง ที่มันใหญ่ขึ้นมาจากกระถางเก่าสักหน่อยนะคะ แล้วก็มี ตัวนี้ นะคะเป็นที่พรวนดิน นะคะ แล้วก็ อันต่อมาก็จะมี มะพร้าวสับนะคะ ที่จริงอยากจะให้ ได้ ถ้าได้เป็นหินเบาสำหรับรองกระถางจะได้ยิ่งดีนะคะ แต่วันนี้หินเบาแอดมินไม่มีนะแอดมินก็เลยจะใช้เป็น มะพร้าวสับนะคะ อันต่อมา ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าบามิคิวไลโตะนะคะ ภาษาไทยเนี่ย เราจะเรียกว่า เวอร์มิคิวไลท์นะคะ ภาษาไทยเนี่ยตัวนี้จะเป็นเวอร์มิคิวไลท์จะเป็นคล้ายเกล็ดวาวๆ สีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ตาม Lazada Shopee ก็มีนะคะ อันต่อมาพระเอกของเรานะคะการที่จะทำให้ไฮเดรนเยียเป็นสีฟ้านะคะดินจะต้องมีความเป็นกรดใช่ไหมคะ ดังนั้นพระเอกของเราที่จะทำให้ดินเป็นกรดในวันนี้ก็คือ peat moss นั่นเองค่ะนี่เป็น peat moss นะคะ แล้วก็จะมีดิน ดินตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นดิน อาคาดามาสึจิ นะคะ อาคาดามาสึจิ เป็นดินญี่ปุ่นนะคะ ก็หาซื้อได้ตาม ช็อปที่เขาเล่นพวก บอนไซพวกนี้ค่ะ เขาจะใช้ ดินตัวนี้ก็หาซื้อง่ายเหมือนกันใน Lazada Shopee ก็น่าจะมีนะคะ ดินตัวนี้ อ่ะ วันนี้ อุปกรณ์ ตัวต่อมานะคะ ก็คือ ปุ๋ย เราจะผสมปุ๋ยให้เขาไปก่อนนะคะ ใน ดินเนาะ ปุ๋ยนี้นะคะ แอดมิน อันนี้คือพูด ถึงดินปลูกไฮเดรนเยียสีฟ้านะคะ ดินปลูกไฮเดรนเยียสีฟ้า ธาตุหลักนะคะ ที่เราเรียนมาเนาะก็มี เอ็น พี เค ใช่ไหมคะ ปุ๋ยไฮเดรนเยียสีฟ้านะคะ แอดมินแนะนำว่าให้ มี ค่า P นะคะ ค่า P หรือ ค่าฟอสฟอรัสนะคะ ที่ มีค่าต่ำๆนะ ค่า P เนี่ยมีค่าต่ำๆ จะทำให้ไฮเดรนเยียของเรามีโอกาสที่จะเป็นสีฟ้าได้มากขึ้นนะคะ แต่ว่า อย่าต่ำมากนะคะ เพราะว่าฟอสฟอรัสก็มีความจำเป็นเนาะในการออกดอกของพืชใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ความหมายก็คือว่า ให้ตัวเลข N K สูงได้หมด แต่ว่า P ให้ต่ำต่ำที่สุดนะคะ อาจจะประมาณนี้ก็ได้นะคะ สูตรนี้ก็ N ห้าจุดสาม ใช่ไหมคะ P คือสอง และ K คือหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักนะคะ ที่แอดมินจะเอามาใช้ในวันนี้ อันนี้สำหรับ ไฮเดรนเยียสีฟ้านะคะ ก็คือเน้นที่ค่า P ต่ำๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูสูตรในการผสมดินปลูกไฮเดรนเยียสีฟ้ากันค่ะ สูตรสำหรับดินปลูกไฮเดรนเยียสีฟ้านะคะ ก็มีอยู่ว่าดิน อากาดามาซึจินะคะ สี่ สี่ส่วนนะ แล้วแต่ท่านนะคะว่าจะตวงเอาอะไรตวงก็ได้นะคะ สี่ ดิน อาคาดามาซึจิ สี่นะคะ สี่ส่วนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ส่วนนะคะ แล้วก็ตามด้วย เวอร์มิคิวไลท์นะคะ เวอร์มิคิวไลท์จะอยู่ที่สองส่วน เวอร์มิคิวไลท์ค่ะ สองส่วนนะคะ หนึ่ง สอง อันต่อมานะคะก็จะเป็น peat moss นะคะ peat moss สี่ส่วนนะคะ peat moss สี่ส่วนนะคะ peat moss หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นก็จะเป็นปุ๋ยอาบุระกัตสึนะคะ เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ เน้นที่ค่า P ต่ำๆนะคะ ปุ๋ยเนี่ยจะให้หนึ่งส่วนสองนะคะ อ่ะ ปุ๋ยนะคะ จากนั้นเราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อพบผสมทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะ ให้เราหากระสอบนะคะ หรือหาถุงก็ได้ เอาดินปลูกทั้งหมดเนี้ยนะคะ หมักไว้นะคะ ทิ้งไว้ไม่ใช่หมักนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ เพื่อที่จะทำให้ปุ๋ยหมักของเราอะค่ะ บางทีมันอาจจะหมักยังไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ย เรามาเจอพวกดินพวกอะไรพวกนี้ค่ะ มันอาจจะมีการแบบว่าเกิดกระบวนการหมักอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าเราเอาไปปลูกเลยมันก็จะไม่ดีต่อพืชนะคะ แต่ว่าวันนี้แอดมินจะปลูกลงไปในกระถางจะใส่ลงไปในกระถางแล้วก็ปลูกไฮเดรนเยียให้ให้ครบทุกขั้นตอนไปเลยนะคะ แต่ถ้าเอาไปปฏิบัติจริงๆก็คือว่าต้องเอาไปวางพักไว้อะค่ะ ประมาณสองอาทิตย์นะคะ จากนั้นเราก็จะนำกระถางนะคะ กระถาง มาใส่ มะพร้าวสับลงไป พอใส่ไปแล้วนะคะ เราก็จะ ใส่ดินปลูกลงไปนะคะ ปีหน้าเราค่อยมาดูกันนะว่ามันจะเป็นสีฟ้า อย่างที่เราหวังไว้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราก็จะหา ป้องกันความผิดพลาดเหมือนเหมือนปีที่แล้ว เราจะหา ป้ายนะคะ มา เสียบไว้ด้วยนะคะ ว่าเขาเป็นสีฟ้านะคะ เดี๋ยวไปหาป้ายมาก่อน หาป้ายมาเสียบไว้นะคะ สีฟ้า โอเค จากนั้นนะคะเราก็จะ ให้ปุ๋ยที่เป็น ปุ๋ยไฮเดรนเยียโดยเฉพาะนะคะ ที่เป็นสีฟ้าลงไปด้วยนะคะ วางไว้ ชิดๆขอบกระถางนะคะ อืม รดน้ำอีกสักหน่อยก็เป็นอันโอเคค่ะ ค่ะ วันนี้แอดมินก็มาแชร์นะคะ วิธีการผสม ดินปลูกไฮเดรนเยียสีฟ้านะคะ ให้ ท่านผู้ชมนะคะ ได้ลองเอาไป อ่า ทำใช้ดูนะคะ ได้ผลไม่ได้ผลยังไงแล้วค่อยมาคุยกันอีกทีนะคะ ไว้เจอกันใหม่ ปีหน้านะคะ เราค่อยมาดูกันว่ากระถางนี้ ที่เราทำการผสมดินปลูกนะคะ ที่ใช้สูตรเป็นไฮเดรนเยียสีฟ้าเนี่ย เขาจะเป็นไฮเดรนเยียสีฟ้าหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้แอดมินไปละค่ะ สวัสดีค่ะ